สวัสดีค่ะ Sueching นะคะ เวลาที่เราจะซื้อรถยนต์สักคันหนึ่งเราต้องดูอะไรบ้างคะ เราต้องดูดีไซน์ ดูความสะดวกสบาย ที่สำคัญนะคะ เราต้องดูเทคโนโลยีด้วยค่ะ เราจะต้องดูว่ารถยนต์ของเราเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ Sueching มาอยู่ที่บูธของ Honda ในงาน Thailand International Motor Expo สองพันสิบแปด ค่ะ จะพามาดูเทคโนโลยีของ Honda โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยีที่ช่วยในการขับขี่อย่างปลอดภัยค่ะ เดี๋ยว Sueching จะพาไปสาธิตให้ดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ simulator นะคะของเทคโนโลยี Honda SENSING ค่ะ เพื่อที่จะจำลองให้เราเห็นภาพนะคะว่า Honda มีเทคโนโลยีอะไรที่ช่วยในเรื่องความปลอดภัยบ้างค่ะ ซึ่ง Sueching จะอธิบายเป็นฟีเจอร์ฟีเจอร์ไปเลยนะคะ อย่างแรกคือสิ่งที่เรียกว่า ซี เอ็ม บี เอส ค่ะ หรือว่า Collision Mitigation Braking System นะคะ ระบบนี้จะช่วยเตือนการชนรถหรือว่าคนเดินถนนค่ะ มันทำงานยังไงนะคะ เวลาที่เราขับรถไป แล้วคันข้างหน้าเนี่ยเกิดชะลอความเร็ว เบรกกระทันหัน หรือว่ามีรถปาดหน้ามามีคนเดินถนนเดินตัดหน้ามา แล้วตัวเทคโนโลยีเนี่ยรู้ว่าระยะห่างระหว่างรถของเรากับสิ่งกีดขวางอยู่ในระยะที่ไม่ปลอดภัยค่ะ ระบบจะส่งสัญญาณเตือนทันทีเลยนะคะ ซึ่งก็จะเตือนผ่านหน้าจอแสดงผล เตือนผ่านสัญญาณเสียงให้เราได้ยิน หรือว่าสั่นที่พวงมาลัยให้เรารู้ตัวด้วยค่ะ ถ้าหากว่าเรายังไม่ทำอะไรบางอย่างลงไปนะคะ ระบบก็จะไปช่วยเสริมแรงเบรกของรถให้ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นฟีเจอร์ เอ ซี ซี with แอล เอส เอฟ หรือว่า Adaptive Cruise Control with Low Speed Follow ค่ะ เวลาที่เราใช้ระบบนี้เนี่ยเราสามารถตั้งความเร็วของรถยนต์ของเราได้ สมมติว่า Sueching ขับรถไป และอยากให้รถเนี่ยไปด้วยความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ฟีเจอร์นี้ก็จะช่วยรักษาความเร็วนั้นเอาไว้ แต่ว่าถ้าเกิดกรณีว่ารถคันข้างหน้าเนี่ยเกิดชะลอความเร็วขับช้ากว่าเรา ระบบจะสามารถปรับความเร็วให้เหมาะสมได้โดยอัตโนมัติค่ะ ทำให้เราสามารถรักษาระยะห่างระหว่างเรากับรถคันที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างปลอดภัยค่ะ การขับรถไปเรื่อยๆ บางทีเราเหนื่อยเพราะว่าเราประคองรถของเราให้อยู่ในเลนของเราใช่ไหมคะ แต่ว่าฟีเจอร์ต่อไปเนี่ยจะช่วยให้เราขับรถสบายขึ้นเยอะมากค่ะ ด้วยระบบ แอล เค เอ เอส หรือว่า Lane Keeping Assist System ตัวนี้เนี่ยรถยนต์ของเราจะสามารถตรวจจับเส้นแบ่งเลนได้นะคะ แล้วก็ช่วยหน่วงพวงมาลัยเพื่อที่จะให้รถของเราเนี่ยอยู่ในเลนของเราเองอย่างปลอดภัย แล้วก็เราไม่ต้องเหนื่อยในการที่จะคอยประคองรถด้วยตัวเองค่ะ ฟีเจอร์ต่อไปค่ะ อาร์ ดี เอ็ม with แอล ดี ดับเบิลยู นะคะ ชื่อเต็มๆก็คือ Road Departure Mitigation System with Lane Departure Warning ค่ะ ชื่อยาวแบบนี้จริงๆแล้วมันต่อเนื่องจากฟีเจอร์เมื่อสักครู่นี้นะคะ เมื่อกี้เนี่ยก็คือทำให้เราอยู่ในเลนของเราได้ใช่ไหมคะ แต่ฟีเจอร์นี้สมมุติในกรณีที่ Sueching เกิดขับรถมา แล้วก็ง่วงมาก หลับใน ฝันกลางวันอยู่นะคะ แล้วก็รถเนี่ยเกิดออกนอกเลนค่ะ ระบบจะตรวจจับแล้วก็จะรีบส่งสัญญาณแจ้งเตือนเราทันที ด้วยการเตือนผ่านทางหน้าจอ ด้วยการสั่นพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ามันยังออกนอกเลนไปอีกเนี่ย ก็จะหน่วงพวงมาลัยให้เรากลับเข้ามาที่เลนของเราเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ และฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ เอ เอช บี หรือว่า Auto High Beam ค่ะ เวลาที่เราขับรถไปในที่ที่ค่อนข้างมืด เราก็ต้องคอยเปิดไฟสูงใช่ไหมคะ แต่พอมีรถสวนมาอีกเลนนึงเนี่ย เราก็ต้องเปิดไฟต่ำเพื่อให้เขาไม่ด่าเราค่ะ ทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนกันเนาะเวลาขับรถ ดังนั้นฟีเจอร์นี้จะเข้ามาช่วยค่ะ เนื่องจากว่ารถจะสามารถตรวจจับได้ว่าเราอยู่ในที่มืดก็จะเปิดไฟสูงให้อัตโนมัติ แต่ถ้าหากว่าเห็นว่ามีรถสวนมาอีกเลนหนึ่งก็จะปรับเป็นไฟต่ำให้เองค่ะ ทำให้เราสามารถขับรถในที่มืดได้อย่างสะดวกสบายปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ที่เล่าไปก็คือเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing นะคะ ซึ่งเรื่องดีๆก็คือว่า Honda เนี่ยเขาอยากจะให้ลูกค้าได้ใช้ฟีเจอร์นี้ให้มากขึ้นนะคะ ก็เลยนำเอา Honda Sensing มาใส่เอาไว้ในรถยนต์รุ่นที่เป็น Mainstream เพื่อที่จะให้ทุกคนได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือ Honda Civic ใหม่ เดี๋ยว Sueching จะพาไปดูโฉมหน้าของ Civic ใหม่กันค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหนค่ะ นี่ค่ะโฉมหน้าของ Honda Civic ใหม่นะคะ เป็นยังไงคะ สปอร์ตมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ มี สอง ตัวเลือกนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรแบบ VTEC Turbo หนึ่งจุดแปด ลิตรแบบ iVTEC ค่ะ และนี่สีนี้นะคะ สีน้ำเงิน Brilliant Sporty ที่สำคัญมาพร้อมกับฟีเจอร์เทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัย Honda Sensing ที่ Sueching ได้เล่าไปแล้วค่ะทำให้สามารถขับคันนี้ได้แบบที่สปอร์ตแล้วก็ปลอดภัยด้วยค่ะ Honda Accord เนี่ยเป็นรถที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึง Generation ที่ สิบ แล้วค่ะ ข้างหลัง Sueching นะคะก็คือ Honda Accord Generation ที่ สิบ ค่ะ เย้ Honda Accord Generation สิบ เนี่ยดีไซน์ภายนอกหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากกว่าเดิมค่ะ เห็นได้ชัดจากเส้นสายด้านข้างตัวรถ แล้วก็หลังคาสไตล์สปอร์ตนะคะ เครื่องยนต์มีให้เลือก สอง แบบก็คือเครื่องยนต์ Turbo Generation ใหม่ และเครื่องยนต์ระบบ Sport Hybrid Intelligent Multi Mode Drive หรือ ไอ เอ็ม เอ็ม ดี ค่ะ ซึ่งเป็นระบบ Full Hybrid Generation สาม ค่ะทำให้ Honda Accord Generation สิบ เนี่ยขับขี่ได้ทรงพลังประหยัดน้ำมัน แล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะฟีเจอร์สำคัญของรุ่นนี้ก็คือกล้องส่องภาพรอบทิศทาง และมีระบบช่วยจอดด้วยนะคะ ที่สำคัญ Honda Sensing ก็อยู่ในรุ่นนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ความพิเศษก็คือนี่เป็นการเผยโฉม Honda Accord Generation สิบ เป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ แล้วก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการต้นปีหน้า เพราะฉะนั้นใครที่ต้องการจะสัมผัสรถคันนี้ใกล้ๆต้องมาดูในงาน Motor Expo ค่ะ ใครมองหารถ เอส ยู วี แน่นอนค่ะ Honda CR-V ใหม่ค่ะ มีให้เลือกแบบ ห้า ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซิน เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์เบนซินหรือว่าดีเซลนะคะ มาพร้อมกับระบบหน้าจอสัมผัส Advanced Touch เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay ด้วย และที่ Sueching ชอบมากๆ ฝากระโปรงท้ายสามารถเปิดปิดอัตโนมัติด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ แบบนี้สมมุติว่าเราถือของมาหอบของมาพรุงพรังเลยเพียงแค่เรามีกุญแจติดตัวไว้นะคะแล้วก็แกว่งขาไปแบบนี้รถก็จะสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้ค่ะหรือจะปิดก็ได้ นี่ สะดวกรวดเร็วมาก สำหรับใครที่ชอบแต่งรถชอบความแรงนะคะ Honda ก็นำเอาซุปเปอร์คาร์มาจัดแสดงเอาไว้ในงาน Motor Expo นี้ด้วยค่ะ นี่เลยค่ะ Honda NSX Supercar Sport Hybrid คันแรกของโลกค่ะ คันนี้ยังไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยนะคะ เขาเอามาโชว์ไว้ให้ดูเฉยๆค่ะ
นอกจากเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและรถยนต์สวยๆแล้วนะคะ Honda เขาก็ยังใจดีมอบข้อเสนอพิเศษแห่งปีกับแคมเปญออกรถวันนี้ลุ้นฟรีอีกคัน เมื่อจองรถยนต์ Honda รุ่นใดก็ได้ และรับรถยนต์ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ โปรดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ใครสนใจชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอนด้า ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
มาสัมผัสความพิเศษด้วยตัวคุณเองนะคะ ที่บูธ Honda ในงาน Thailand International Motor Expo สองพันสิบแปด ตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ที่ Challenger Hall Impact เมืองทองธานีค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย